แซ่บๆกันเลยพ่อน้องออม ว่าอะไรอย่าห้าง เพิ่มความเผ็ดซะก่อน ไป ม้วนเอาหนึ่ง ใส่เกียบว่าถนัดพี่น้องน้ำ สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมสินพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมามื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูง่ายๆพี่น้องนี่ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆพี่น้อง เส้นบะหมี่หรือว่าหมี่เหลืองพ่อน้องออมมักเอิ้นหมี่เหลืองพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆอันนี้ก็น้ำซุปของแท้พี่น้องนี่มาพี่น้องมาแซ่บๆกันเลยพ่อน้องออม ว่าอะไรอย่าห้าง เพิ่มความเผ็ดซะก่อน ไป พี่น้องมาแซ่บๆบ่เนี่ย ใส่พริกเข้าไปเลยห้อยพริกเข้าไปเลยโอ้มึง มา สุหมอสุบอลครับผมโอ้หยับใส่ก่อน มาเลยไม่แซ่บพี่น้องแซ่บ นัวขนาดพี่น้องเลยเบิ่งน้ำซุปกัน สุดยอด บ่คักถึงเดี๋ยว ม้วนเอาหนึ่ง ใส่เกียบว่าถนัดพี่น้องน้ำ พริก แซ่บๆ น้ำซุปโล่งดีฮะ หมูแดงครับ ครับ สุดยอด สะใจพี่น้อง มา ทำอะไรก็กินยาก ช่วยได้แต่ในคลิปด้วยพี่น้องเนี่ย เพียกซ้ายเพียกขวาบัญชีปลอม เอาน้ำ สุดยอด ใส่พริกเข้าไปน้ำพี่น้องเลยน้ำ สุดยอด น้ำซุปกันนัวพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ร้านเนี่ย เขามี เนื้อหมูเนาะ แซ่บ สุดยอดนะ แซ่บเนาะ เอา เดี๋ยวพ่อหวานปีน้ำครับผม แซ่บพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวป็อกป็อกร้านนี้จริงๆ เลยพี่น้อง โอ้ สุดยอด เอาพี่น้อง หลังจากที่พ่อน้องออมออกกะมาพี่น้องก็กินข้าวกินน้ำ เราก็ได้นอนด้วยเนาะพี่น้อง บัดนี้ยามมื้อแลงก็สู้งานใหม่ หาเงินหาทองพี่น้องลำบากลำบน มื้อนี้ก็บรรยากาศฝนตกครับ ฝนตกรินปล่อยๆ ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ ซุหม่องซุบ่อนล่ะ พ่อน้องออมเป็นกำลังใจให้ซุหม่องซุบ่อน ต่างประเทศในประเทศ สู้ๆ เพื่อหาเงินต่างประเทศนะ เดี๋ยวพ่อน้องออมสิเฮ็ดคลิป พ่อน้องออมไปย่างตลาด พ่อน้องออมคิดอยากกินปลาบู่พี่น้อง EP หน้าเดี๋ยวพ่อน้องออมสิจัดปลาบู่ ต้มปลาบู่แซ่บๆ ขอให้พี่น้องร่ำๆ รวยๆ สุขทุกคนครับผม EP หน้าเจอกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคน เบิ่งแล้วคอมเมนต์ เดี๋ยวพ่อน้องออมนำหาซุหม่องซุบ่อนครับ สวัสดีครับ